สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ลุงเหิมป้าเทา Channel พามากินขนมต้ม ภาษาใต้เรียกว่าขนมโคนะคะ ขนมโคที่ภาคใต้นี้บ้านลุงเหิมเนี่ยก็จะไปไหว้ตายายนะคะ ถ้าจะกินขนมโคบอกว่าให้กินขนมอย่างอื่นห้ามพูดว่าขนมโคเนาะถ้าถ้าไม่ไหว้ตายายอ่ะ
จอ
ท่านอยากจะกินด้วยอะไรอย่างนี้คุณย่าคุณย่าท่านบอกนะคะ บอกว่าอย่าเรียกขนมโค <laughs> เพราะว่าท่านจะเอาไปไหว้ตายาย
ใช่ลุงป้าชอบสีเขียวกินสีเขียวก่อนตึ้ง
ขนมโค ภาษาใต้เรียกว่าขนมโค ได้มาแล้วสีเขียว สีเขียวอร่อยมากชอบสีเขียว อ่า อร่อยอร่อยอร่อย ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกริ๊ง